นี้ก็ไปเฝ้า แล้วนอกจากนั้นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเราก็เลยไปบุกไปที่บ้านท่าน ไม่น่าเชื่อเลยว่าบ้านเหมือนกับสวนตามต่างจังหวัดเลย แต่อยู่ในกรุงเทพนะครับ อยู่ที่บางซื่อ คุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์ถึงว่าทำไมถึงอยากจะสนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธินะครับ แล้วตอนท้ายก็มี แอบตบท้ายนิดนึงว่าชอบใจประธานด้วย เราก็เลยพลอยได้กุศลเจตนานิดหน่อยนะครับ ก็เลยไปที่บ้านท่านนะครับ ตอนนี้ก็ไปถ่ายภาพ การให้โอกาสทางการศึกษากับน้องๆที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับ มนขจะสืบสานพระราชปณิธานที่จะให้ฐานะทางการเงินไม่เป็นอุปสรรคกับการศึกษา เราอาจจะช่วยไม่ได้มากนะครับ แต่ก็เวลาไปที่ไหนก็จะบอกเอ่อท่านผู้ที่มารับทุนรวมทั้งผู้ปกครองและก็ครูบาอาจารย์เสมอว่า สมมุติเราไปซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าราคา ร้อยบาท แล้วเรามีเงินแค่เก้าสิบบาท หรือเรามีเงินเก้าสิบเก้าบาท เราก็ยังซื้อไม่ได้ ไอ้ส่วนที่เราให้มันอาจจะน้อยนิด แต่มันไปเติมเต็มทำให้ลูกหลานท่านสามารถเรียนได้อย่างสบายใจมากขึ้นอีกนิดหน่อย แต่มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เราก็ช่วยพอที่จะช่วยได้ แล้วก็เจือจานไปให้มันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อ้าว หนูคนนี้เพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อเร็วๆนี้ เขาเคยเป็นนักศึกษาทุน มนขคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เขาบอกเขาพูดสั้นๆ แต่มันได้ใจความเหลือเกินนะครับ อันนี้เป็นโครงการพิเศษนะฮะที่มาให้ทุนนี้ แต่โดยปกติแล้วเราให้ทุนนักเรียนมหก เอ้าถือโอกาสประชาสัมพันธ์เลย เผื่อมีใครลูกหลานเรียนมหก แล้วต้องการจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ลองติดต่อ เดี๋ยวก่อนกลับเนี่ยจะให้หนังสือเล่มนี้ แล้วก็ครูบาอาจารย์หรือว่าใครที่สนใจก็มาดูรายละเอียดว่าจะต้องติดต่ออย่างไรนะครับ เด็กมหก ถ้าเผื่อต้องการจะเรียนมหาวิทยาลัย เราจะส่งให้ปีละเมื่อก่อนปีละ แปดพัน ผมผมมาเป็นประธานผมเลยขึ้นราคาให้เป็นหมื่นบาท ต่อปี แล้วเราส่ง สี่ ปีจนจบนะครับ ไม่ได้ต้องการเด็กเรียนเก่งเลอเลิศ เพราะว่าเด็กที่ขาดแคลนโอกาสที่จะเรียนเก่งเลอเลิศมากมายมันอาจจะไม่ได้ เอาเรียนพอสมควรมีความตั้งใจเป็นคนดีมีความกตัญญูนะครับ รู้จักมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แค่นี้เราต้องการแค่นี้พอแล้วนะครับ คนเก่งๆบางทีมันเก่งเพื่อตัวเอง แต่คนดีเนี่ยเขาจะทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้าง เพราะฉะนั้น ลองไปดูแล้วอันนี้ทุน ถ้าสมมุติว่าจะเรียนแพทย์จะให้ทุนปีละ สองหมื่น แล้วก็ให้หกปีจนจบเลยนะครับ อันนี้คือคือโครงการปกติของเรา คือจริงๆแล้วมูลนิธิเนี่ยมีทุนอยู่สามประเภท ประเภทที่หนึ่งเขาเรียกทุนนวฤกษ์ ทุนนวฤกษ์นวะแปลว่าเก้า คำว่านวฤกษ์นี่มาจากการที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชประธานท่านแรกท่านจัดละครการกุศลเรื่องราโชมอน แล้วกราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเสด็จไปทอดพระเนตร เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเสร็จได้พระราชทานเงิน ห้าห หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เลขห้าแล้วก็หนึ่งอีกสี่ตัวรวมเป็นเก้า และพระราชทานนามทุนนี้ว่าทุนนวฤกษ์ และก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คนธรรมดาสามัญใครก็ได้มา ทำทุนอันนี้ได้ โดยการบริจาคทุน แต่ว่าทุนอันนี้จะใช้เฉพาะดอกผล อย่างเช่นผม ผมก็มีทุนซึ่งผมและบรรดาเพื่อนฝูงบริจาคมา ชื่อทุนนวฤกษ์สาขาสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ ทุนนวฤกษ์สาขาสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ก็คือทุนนวฤกษ์และสาขาชื่อผม ขณะนี้มีคนตั้งทุนอยู่ประเภทนี้เป็นร้อยทุน แล้วเรานำเฉพาะดอกผล มาใช้เป็นทุนการศึกษา ซึ่งปีหนึ่งเราจะส่งได้ประมาณ หกสิบ ทุน เพราะว่าดอกเบี้ยมันไม่เยอะ ทุนประเภทที่สองคือทุนมนขอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ส่ง สี่ ปีสำหรับหลักสูตรทั่วไป ส่ง หก ปีสำหรับนักศึกษาแพทย์นะครับ ก็มีผู้บริจาค และเมื่อเร็วๆนี้ตอนสิ้นปี ผมนั่งอยู่บ้านโควิดไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งคิดไปคิดมา ก็เลยโทรศัพท์ชวนคนโน้นคนนี้นะครับ ตั้งโครงการ หกสิบ ปี หกสิบ ทุน ทุนละ สี่หมื่น บาท ถ้าทุนแพทย์ก็แสนสอง มีผู้บริจาคมาแล้วทั้งสิ้น ตั้งใจไว้จะ หกสิบ ทุน ขณะนี้ได้มาแล้วประมาณ เจ็ดสิบห้า ทุน เมื่อคืนนี้ก่อนออกมาก็มีประธานสภาสังคมสงเคราะห์โทรมาบริจาคเพิ่มอีกสองทุน นะฮะ แล้วก็ยังมีทุนเก่าๆอยู่อีก เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อท่านมีลูกหลานหรือใครก็ตามที่ประสงค์ที่จะขอรับทุน อันนี้คือทุนปกติที่เราให้นะครับ ส่วนวันนี้ที่มาเป็นทุนโครงการพิเศษ เพราะคุณแม่เพื่อนให้มา แล้วเราอยากจะกระจาย ในเวลาเดียวกันเราก็อยากจะทำประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักมูลนิธิด้วย ให้รู้จักไม่ใช่เพื่อรู้จักอะไรหรอกครับ รู้จักเพื่อที่ได้มาขอทุนไง คือขณะนี้ผมหาทุนมาได้แล้ว แต่ปรากฏว่าคนไม่รู้จักก็เลยไม่มาขอนะครับ เพราะฉะนั้นก็กรุณารับทราบและช่วยช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยกันละกัน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ยผมจะให้สมุดสองเล่ม เล่มหนึ่งก็คือรวบรวมผลงานในรอบ หกสิบ ปี ซึ่งประธานที่จัดทำหนังสือเล่มนี้ก็คือพี่ประอรพันธ์ อาจารย์ประอรพันธ์เป็นผู้เป็นเป็นประธานในการจัดทำนะครับ อีกเล่มหนึ่งก็คือรายงานประจำปีของปีที่แล้ว ว่าเราทำอะไรไปบ้างนะฮะ ท่านอาจารย์ทั้งหลายอาจจะช่วยไปดูแล้วก็ถ้าเผื่อมีลูกศิษย์ลูกหาหรือแม้กระทั่งคนข้างบ้านหรือใครก็แล้วแต่ที่เขาเดือดร้อน แต่มันจะมีคุณสมบัตินะครับ ว่าคนจะมาขอได้ต้องพ่อแม่ต้องมีฐานะอะไรยังไงนะฮะ มันไม่ใช่ว่าใครก็ได้มาขอนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เล่าให้ฟัง นี่คือคุณแม่เพ็ญศรียิ้มจันทร์ท่านได้กรุณาไปเป็นประธานมอบ ยี่สิบ โรงเรียนท่านไปได้แค่โรงเรียนเดียวในกรุงเทพชื่อโรงเรียนวัดชัยมงคลนะครับ ก็ขณะนั้นก็ทางโรงเรียนเขาก็ต้อนรับนี่ก็ให้ ห้าหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็มีเด็กๆมารับมอบทุนนะครับ อันนี้ผมไปที่พิจิตรเมื่อกี้เล่าให้ท่านรองสองรองฟังว่าไปโรงเรียนที่พิจิตรโรงเรียนบึงสีไฟเด็กลำบากมาก ยากจนมากไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แล้วที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เพราะพ่อแม่ต้องไปทำงานอยู่กับตากับยายตายายบางคนก็ป่วยติดเตียงซึ่งสภาพน่าสงสารมากแต่ด้วยอัธยาศัยของคนไทย พอเราบอกเราจะไปมอบทุนโอ้โหครูบาอาจารย์คนในหมู่บ้านเจ้าอาวาสทำไวนิลต้อนรับเห็นไหมครับข้างหลัง ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแล้วก็จัดสถานที่จัดเต็นท์จัดอาหารอาหารอะไรมาเต็มไปหมดเลยรวมทั้ง อ่าอะไรอ่ะเอาโต๊ะเก้าอี้ยืมจากโรงเรียนต่างๆมาจนโรงเรียนสภาพเพิงหมาแหงนกลายเป็นโรงเรียนหรูเลยถ่ายรูปมาดูดีมากเลยใช่ไหมอาจจะดูกว่าโรงเรียนดีกว่าโรงเรียนท่านด้วย อันนี้คือภาพที่ การต้อนรับคือเขาก็เจตนาดีแต่จริงๆใจผมไปเนี่ยอยากจะเห็น อยากจะเห็นสภาพที่แท้จริงของเด็กสภาพที่แท้จริงของโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เลยอยากเนี่ยเห็นไหมภาพออกมาดูหรูไหม ท่านทั้งหลายกรุณาทำหน้าทำตารับทราบสิ่งที่ผมพูดหน่อย <laughs> โอเคจะได้คุยต่อได้แล้วแล้วก็มีอย่างบางคนเนี่ยไม่มีพ่อแม่เจ้าอาวาสก็เลยให้บวชเป็นเณรแล้วก็ให้เรียนไปด้วย นะครับอย่างนี้เป็นต้นอ่าอันนี้ก็เป็นเด็กๆเห็นไหมฮะป้ายไวนิลข้างหลังก็มีติดต้อนรับนะฮะต่อไปที่พบกับดร.กัสมาป้องกันนะฮะผอ.สปภ.เขตหนึ่งในงานที่โรงเรียนอนุบาลไตรวิทยา นี่ก็ทรงมีพระปฏิสันถานกับผมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่จะหาทุนเรียกว่า Art for Charity วันนี้ได้โอกาส ได้ได้พูดง่ายได้กราบทูลท่านก็เลยขอภาพฝีพระหัตถ์จากท่าน เอ่อ เพื่อที่จะเอาไปช่วยแล้วก็ทรงสนับสนุนในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็ เพิ่งไปเข้าเฝ้าคือจริงๆแล้วผมเป็นวิทยากรแล้วก็รับเชิญไปสอน ข้าราชการทหารตำรวจผู้พิพากษาอัยการหมออะไรทั่วประเทศนะฮะวปววปอสจวอะไรเต็มไปหมดเลย รายได้จากไม่ใช่รายได้ค่าตอบแทนจากการเป็นวิทยากรก็นำขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพมาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี ปีนี้เป็นปีที่ครบ ยี่สิบห้า ปีตามที่ได้กราบทูลท่านไว้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วก็เลยกราบบังคมทูลท่านว่าบัดนี้ทุกทีไปถวายก็ถวายเฉยๆปีนี้มีการกราบพระบาทเพื่อกราบทูลว่า ได้ครบทำครบ ยี่สิบห้า ปีตามที่ได้กราบทูลไว้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วแล้วและในโอกาสเดียวกันท่านก็เลย มีพระเมตตารับมูลนิธิ รับที่จะเป็นประธานกิตติมศักดิ์ให้มูลนิธินะครับเพราะว่าถ้าพระเมตตาของท่านเนี่ยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นทำให้เราได้รับ ความไว้เนื้อเชื่อใจจากบรรดาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับภาพนี้เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ นะครับอันนี้ก็สั้นๆแล้วกันเอาแค่นี้ก็ เป็นเป็นการกล่าวที่ค่อนข้างยาวนิดนึงเพราะว่าอยากจะให้รู้จักมูลนิธินะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ดีใจที่มีโอกาสได้กลับมา นครชัยศรีนครปฐมนะครับผ่านนครชัยศรีแล้วก็มานครปฐมเพราะว่า ยังไงเราก็เป็นคนที่นี่นะครับถึงแม้ว่าจะอยู่แค่อายุสิบ สิบสองขวบแล้วก็เข้าไปอยู่กรุงเทพแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกจากกรุงเทพเลยแต่เดี๋ยวนี้นครปฐมนครชัยศรีหรือว่ากรุงเทพมันก็ไม่ได้ห่างไกลกันมากก็ยังไปมาหาสู่ได้ก็ยังมีบ้านยังมีที่ดินอะไรอยู่บริเวณนครชัยศรีอยู่พอสมควรก็ได้กลับมานะครับก็วันนี้ก็ก็ดีใจแล้วก็อยากที่จะ บอกเด็กๆทุกคนนะครับว่าที่ผู้ใหญ่ทุกคนพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่ออยากจะให้เด็กๆทุกคนได้รับการศึกษาที่ดีและก็เป็นคนดีเจริญเติบโตก้าวหน้าขอให้จำบรรยากาศวันนี้นะไว้นะฮะเด็กๆแล้วก็ สิ่งเดียวที่พวกเราขอก็คือขอให้ตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้วก็เป็นคนดีของสังคมต่อไปภายภาคหน้าถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ก็ช่วยเหลือเขานะครับเรามีกรรมการท่านหนึ่งเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อกี้ลืม เป็นคุณหมอที่ไปที่พิจิตรเนี่ยนะครับคุณหมอคนนี้สอบเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ สอบเข้าแพทย์ได้ แต่ไม่มีเงินเรียนพ่อแม่ก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้วแยกทางกันด้วยแล้วก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้วอยู่กับตายายดีใจมากเลยวิ่งไปบอกคุณยายว่าสอบเข้าแพทย์เชียงใหม่ได้ คุณยายก็ยิ้มแล้วก็เอามากอดแล้วก็บอกว่าสอบเข้าได้ยายก็ดีใจด้วยนะแต่ยายไม่มีเงินที่จะส่งส่งให้เรียนหรอก โอ้เขาก็เลยร้องไห้ใหญ่ ก็ไม่รู้จะทำไงเสียใจไร้ที่พึ่ง บอกว่าไปเดินตามบ้านเศรษฐีจะไปขอเขารปภก็ไม่มีใครเปิดประตูให้เข้าไปเลย จนในที่สุดวันหนึ่งได้เจอกรรมการมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนชื่อคุณหญิงสมหญิงโปรสยานนท์ คุณหญิงทราบเข้าคุณหญิงก็เลยเอามากอดแล้วก็บอกว่าให้มาเขียนขอทุนที่มูลนิธิในที่สุดก็มาเขียนขอทุนแล้วคุณหญิงก็กรุณา ให้เรียกว่าแม่แล้วก็เวลาไปไหนบางทีก็ชวนไปด้วยเวลาท่านขึ้นไปเชียงใหม่ท่านก็ไปแวะเยี่ยมเยียนท่านตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ไปบนตำหนักภูพิงราชนิเวศก็ให้ขึ้นไปด้วย วันหนึ่งอากาศเย็นอันนี้หมอเขาเขียนนะอากาศเย็นมาก คุณหญิงก็หยิบเสื้อไหมพรมเอามาใส่ให้คือนอกจากทุนที่ให้แล้วให้ความรักให้ความเมตตาให้ความอบอุ่นเป็นที่ปรึกษาหารือเพราะฉะนั้นหมอคนนี้ก็เลยรู้สึกประทับใจเวลานี้หมอคนนี้เป็นไงรู้ไหมฮะ เรียนจบแพทย์แล้วมาเรียนสูตินรีแพทย์เป็นวิชาเฉพาะ และขณะนี้ก็แต่งงานกับสัญญาแพทย์และมีลูกชายสามคนหล่อเฟี้ยวหมดทั้งสามคนเลยและทั้งสามคนเป็นหมอหมดเลย ทั้งบ้านเป็นหมอหมดเลยจนในที่สุดแกเลยตั้งโรงพยาบาลเอกชนของแกเองที่จังหวัดพิจิตรเราก็ยังไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นคุณหมอจะซาบซึ้งมากว่าถ้าไม่มีมนขไม่มีมูลนิธิจะไม่มีเธอในวันนี้ที่เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความกตัญญูกตเวทีขณะนี้เธอก็มาช่วยเป็นกรรมการของมูลนิธินะครับเอาละครับสุดท้ายนี้ก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์พระร่วมโรจนฤทธิ์ที่เคารพนับถือของชาวนครปฐมทุกคนก็จงอภิบาลรักษาให้ทุกท่านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากโควิดปราศจากโอไมครอนปราศจาก ภยันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวงตั้งใจจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการด้วยกุศลกรรมอันดีงามครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์